สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน หรือที่เรียกว่าวัน Cyber Monday กำลังสร้างประวัติศาสตร์ เป็นวันที่มียอดขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตมากที่สุดในสหรัฐ ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ จากการประเมินของ Adobe Analytics ตัวเลขดังกล่าวแซงหน้าสถิติเดิมคือ เก้าพัน ล้านดอลลาร์เมื่อวันศุกร์หลังวันขอบคุณพระเจ้าที่ผ่านมา ที่เรียกกันว่าวัน Black Friday ซึ่งได้อานิสงส์จากการที่ประชาชนชาวอเมริกันส่วนใหญ่ต่างช้อปปิ้งซื้อสินค้าอยู่ที่ทางหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือครับ อย่างไรก็ตามปีนี้บรรดาร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ได้ลดราคาสินค้าล่วงหน้ามาตั้งแต่ สอง เดือนที่แล้ว ตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ Amazon ที่เลื่อนโปรโมชั่น Prime Day มาไว้ในเดือนตุลาคม ทำให้ฤดูการจับจ่ายสินค้าปีนี้ยาวนานกว่าปีที่ผ่านๆมา Adobe Analytics คาดการณ์ด้วยว่ายอดขายสินค้าออนไลน์ในช่วงสุดสัปดาห์หลังวันขอบคุณพระเจ้าปีนี้ น่าจะสูงกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ไม่นับวัน Cyber Monday ครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ผู้รายงานครับ